ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงอะไรเนี่ย ดวงเหนือคนอื่น ดวงของท่านเหนือกว่าคนอื่นเขาท่านเชื่อหรือไม่ สิ่งต่างๆที่ท่านจะได้อะไรท่านลองสังเกตดูสินะครับผมท่านได้เหนือกว่าคนอื่นเขานะไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจนะครับเหนือกว่าคนอื่นเขาแต่จะเปรียบเหนือกว่าคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้นะ ครับผมเพราะฉะนั้นศีลท่านเท่าไหนก็ลองสังเกตดูว่าดวงของท่านไม่ธรรมดา นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ดวงชะตาแบบนี้มันเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นมันเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของนี้ไม่เป็นรองใคร แต่ผมพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การส่งมอบถ้วยทองให้สังเกตในโชคชะตาของท่านใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นเรื่องปกติของชาวราศีเมษ นะผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์เป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีฟังดูแล้วอาจจะโอ้โหอภิมหาเศรษฐีเลยเหรอนะผมแล้วทำไมอ่ะ นะผมในเมื่อดวงท่านใหญ่ท่านอย่าดูถูกตัวเองสิครับ ท่านจะได้เจอได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีจะได้รับส่งมอบถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน มีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผมหายประเพ้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน แล้ว The Lover ตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงินก็แปลว่าไปไหนทำธุรกิจอะไร ก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาโอ้โหดวงแบบนี้ดีเหลือเกิน ดวงเหนือว่าคนอื่นเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจ้ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินค่อยๆประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจงลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนถึงเวลาคาบุญของท่านแล้วจัดหนักจัดเต็ม
ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีพลังและความกระตือรือร้นสูงมีความเป็นผู้นำและกล้าตัดสินใจพวกเขามักเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และชอบความท้าทายใหม่ๆในช่วงนี้ลักษณะเด่นเหล่านี้จะถูกเน้นย้ำและเป็นประโยชน์อย่างมากในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ด้านการงาน ภาพรวมการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงแห่งอำนาจและความสำเร็จสำหรับชาวราศีเมษ หนึ่ง คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพ และความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่อาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แสดงถึงความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา หก ความท้าทายในการทำงาน งานที่ได้รับมอบหมายอาจมีความรับผิดชอบสูง และท้าทาย ทำให้คุณต้องทุ่มเท และใช้ความพยายามอย่างมาก หนึ่ง อย่างไรก็ตามความอุตสาหะของคุณจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จและการยอมรับในที่สุด โอกาสใหม่ๆ มีแนวโน้มที่ดีในการได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือการขยายขอบเขต การทำงาน หนึ่ง คุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจหรือโครงการใหม่ ที่ท้าทายความสามารถ ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ควรระมัดระวังเรื่องการแสดงออกทางอารมณ์ และการใช้อำนาจ เพราะอาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาได้ หนึ่ง การรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจ และการถ่อมตนจะช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานได้ ด้านการเงิน ภาพรวมการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี หนึ่ง ห้า คุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก และความสำเร็จในหน้าที่การงาน รายรับและรายจ่าย แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่อาจเพิ่มขึ้นเช่นกัน หนึ่ง อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา ดังนั้นควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ โอกาสทางการเงิน อาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือรายได้พิเศษ ที่ไม่คาดฝัน หนึ่ง ห้า ควรพิจารณาการลงทุน หรือการเก็บออมเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว การบริหารการเงิน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจัดระบบการเงินให้เป็นระเบียบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่ง การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากขึ้นในอนาคต คำแนะนำเพิ่มเติม การพัฒนาตนเอง ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะและความสามารถของตนเอง โดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำอยู่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงาน การรักษาสมดุล แม้จะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ก็ควรรักษาสมดุล ระหว่างชีวิต การทำงาน และชีวิตส่วนตัวการพักผ่อน ที่เพียงพอจะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง เนื่องจากอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตการทำงาน ควรเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นความยืดหยุ่น และการปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ การระมัดระวังในการตัดสินใจ แม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือการลงทุนการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอาจเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจที่สำคัญ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษ การใช้จุดแข็งของตนเองในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ จะนำไปสู่ความสำเร็จ ทั้งในด้านการงานและการเงินอย่างไรก็ตามการรักษาสมดุล และการตัดสินใจอย่างรอบคอบจะเป็นสิ่งสำคัญในการนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคู่รักชาวราศีเมษในเดือนนี้จะมีทั้งช่วงที่ราบรื่น และมีความท้าทายบ้างแต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีคู่รักจะมีโอกาสได้ใกล้ชิด และเข้าใจกันมากขึ้น เนื่องจากจะมีเวลาพูดคุย และเปิดใจกันมากกว่าที่ผ่านมา สาม อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความหงุดหงิด หรือขัดใจกันบ้าง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน แปด คู่รักควรระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์และคำพูดที่อาจกระทบกระเทือนจิตใจอีกฝ่าย สาม การรู้จักอดทนและให้อภัยจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายไปได้นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกันแบบไม่ได้วางแผนล่วงหน้า ซึ่งจะช่วยเติมความสดชื่นให้กับความสัมพันธ์ สี่ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีโอกาสได้ข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตร หรือมีการวางแผนขยายครอบครัว เจ็ด ความสัมพันธ์โดยรวมจะอบอุ่น และมีความสุขในครอบครัวแม้จะมีภาระงานที่เพิ่มขึ้นแต่คู่รักจะยังคงสนับสนุนและเข้าใจกัน สาม ด้านความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีเมษที่โสดจะมีโอกาสที่ดีในการพบเจอคนใหม่ ในเดือนนี้ดวงความรักเริ่มส่งสัญญาณบวก โดยอาจจะได้พบกับคนที่ถูกใจ ในที่ทำงาน หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือญาติ สาม คนที่เข้ามาใหม่ อาจจะมีอายุมากกว่าอย่างน้อย สาม ปีหรือมีประสบการณ์ชีวิตที่มากกว่า สี่ การออกสังคมการเดินทางหรือการสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆ จะเป็นโอกาสสำคัญในการพบรักครั้งใหม่ สาม ชาวราศีเมษควรเปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้พบคนที่ถูกใจทันทีแต่การขยายวงสังคม จะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่เหมาะสม แปด อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ควรรีบร้อน หรือด่วนสรุปควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และพิจารณาอย่างรอบคอบ เจ็ด บางคนอาจยังมีความรู้สึกผูกพันกับคนเก่า ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนในความรู้สึกควรจัดการกับความรู้สึกที่ค้างค้างให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ สาม โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจสื่อสารและให้เวลากับความรักจะช่วยเสริมดวงความรักให้สดใสยิ่งขึ้น